สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Canon นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมา 2-3 วันนะครับ ตัวนี้จะเป็น G 2000 นะครับ ลูกค้าทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานต้องบอกว่านานมากนะครับ ประมาณเป็นปีเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าจะหัวพิมพ์จะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมดูจากฝุ่นนะครับ ลักษณะนะครับหมึกไม่เข้าสายนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องมีอาการ error อะไรไหมนะครับผม เครื่องเปิดติดนะครับ เครื่องเปิดติดไม่ error นะครับ ไฟเขียวพร้อมใช้งานเดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูนะครับ เดี๋ยวเรากด test หัวพิมพ์ดูนะครับผม กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ให้ไฟ alarm นะครับ ที่เป็นรูปเครื่องหมายฟ้าผ่ากระพริบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วปล่อยนะครับ แล้วปล่อยนะครับผม เครื่องไฟกระพริบสลับกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อาการนี้ผ้าซับหมึกเต็มนะครับผมกระพริบ8ครั้งแสดงว่าก่อนที่ลูกค้าจะไม่ได้ใช้งานนะครับผ้าซับหมึกเต็มตรงนี้เดี๋ยวผมจะเคลียร์ซับหมึกก่อนนะครับผม อาการผ้าซับหมึกเต็มเราก็จะดูง่ายๆนะครับ ถ้าเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ หรือเวลาใช้งานนะครับ ไฟจะกระพริบ8ครั้งนะครับ สลับกันนะครับผม เราก็นับไฟตรงนี้ได้นะครับผมถ้ากระพริบ8ครั้งนะครับ หรือสั่งปริ้นแล้วมันฟ้อง error นะครับ ก็แสดงว่าผ้าซับหมึกเต็มนะครับ การเคลียร์ซับหมึกผมมีสอนไว้แล้วนะครับ คลิปเก่าๆเข้าไปย้อนดูได้นะครับผม มันจะปิดเครื่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะกดปุ่ม stop reset ตัวนี้ค้างไว้นะครับ นี่นะ ค้างไว้แล้วกดปุ่ม power นะครับ พอไฟติดผมปล่อยปุ่ม stop reset นะครับ แล้วกดไป 5 ครั้งดูนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วปล่อยนะครับผม หลังจากที่เราปล่อยนะครับ ไฟเขียวจะหยุดนิ่งตรงรูป power นะครับ ถ้าไฟเขียวหยุดนิ่งตรงรูป ที่เป็นรูปเครื่องหมายฟ้าผ่าตรงนี้นะครับ แสดงว่าบอร์ดมันล็อก แล้วก็แสดงว่าเราไปกดพลาดแล้วบอร์ดมันเสีย ROM มันเสียนะครับ เราอาจจะต้อง flash ROM ใหม่หรือเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่นะครับ ถ้ากดเข้า safe mode นะครับ ไฟเขียวจะค้างตรงรูปนี้นะครับผมนี่นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเคลียร์ซับหมึกนะครับผม แล้วก็จะใช้โปรแกรมเคลียร์นะครับ โหลดได้ในเว็บไซต์เนาะพิมพ์ไปเลยครับว่าโปรแกรมเคลียร์ซับหมึก G 2000 นะครับ ตรงนี้ผมก็จะได้ทำการเคลียร์ซับหมึกก่อน หลังจากที่เราเคลียร์ซับหมึกเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดเครื่องนะครับผม รอให้ไฟดับทั้งหมดเราค่อยเปิดเครื่องใหม่นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ รอให้ไฟเขียวหยุดนิ่งก่อนนะครับเราค่อยใส่กระดาษเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้ไหมนะครับ ดูจากสภาพเครื่องนะครับก็ลูกค้าก็จอดทิ้งไว้นานสงสัยเครื่องฟ้องผ้าซับหมึกเต็มแล้วลูกค้าคนนึกว่ามันพังก็เลยทิ้งไว้เลยนะครับไม่ได้ใช้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ ก็ test ดูไปพร้อมกันนะครับ เครื่องปริ้นนะครับ เวลามีปัญหาเราอย่าทิ้งไว้นานนะครับกรณีเครื่องมีปัญหาเนี่ย2-3 วันแล้วก็ยกให้ช่างเขาตรวจเช็คนะครับถ้าเราทิ้งไว้แบบ เป็นเดือนหรือ2 เดือน3 เดือนเนี่ยหัวพิมพ์มันมีโอกาสเสียได้นะครับผมเพราะมันเป็นหมึกน้ำนะครับถ้ามีปัญหาแล้วเราคิดว่าหัวพิมพ์มันใช้ได้อยู่เราก็ยกให้ช่างเขาตรวจเช็คนะครับผมช่างใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยหัวพิมพ์มันมีโอกาสเสียค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เรามาดูเครื่องนี้ว่ามันจะ ออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าหัวพิมพ์มันใช้ได้ลูกค้าก็ถือว่าโชคดีไปนะครับไม่ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์แต่ถ้ามันเสียอาจจะต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับหัวพิมพ์หัวพวกนี้ก็ราคาแพงนะหัว1,000 กว่าบาทนะครับ2 หัวก็ 2,000 กว่าบาทนะครับผม พยายามใช้ให้สม่ำเสมอนะครับ อย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งครั้ง2 ครั้งต้องมีปริ้นบ้างนะครับ สะอาดนะครับไม่ออกสักสีเลยนะครับผมสะอาดนะครับเรายกเครื่องขึ้นก่อนนะครับผมเรายกเครื่องขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คดูหัวพิมพ์ดูนะครับผม นะครับ ยกออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทิชชู่นะครับ ตลับหมึกเบานะครับเบามาก นะครับน้ำหมึกอาจจะไม่มีดูหัวยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ยดำก็เบาเหมือนกันนะครับเราซับดูนะครับ ตรงนี้นะครับหัวมันแห้งอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก20 นาทีแล้วกันนะครับผม มือสั่นครับหิวข้าว นะครับผมก็จะแช่ทิ้งไว้สักประมาณ20 นาทีนะครับ ให้มันละลายสิ่งสกปรกนะครับผมนี่นะครับ แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราแช่เสร็จทิ้งไว้20 นาทีแล้วเราค่อยมาไล่เช็คอีกทีนึงนะครับว่าหัวพิมพ์จะใช้ได้ไหมนะครับผม หลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาทิชชู่มาซับดูนะครับ ผมแช่ไว้จนลืมเลยพอดีงานยุ่ง เช็ดทำความสะอาดให้ดีนะครับ เห็นไหมครับพอเราแช่เนี่ยหมึกมันออกมาเห็นไหมครับแต่หมึกในตลับมันหมด เรามาดูว่ามันจะพอใช้ได้บ้างสักหัวหรือเปล่านะครับผมหรือมันจะใช้ได้ทั้งสองหัวเลยนะครับ เห็นไหมหมึกมันออกเป็นเส้นนะครับผมในลักษณะนี้มีลุ้นนะครับที่หัวพิมพ์จะใช้ได้นะครับ ผมจะใช้สลิงดูดเลยนะครับ หัวสีดำก่อนนะครับผมนี่ครับเอาเสียบเข้าไปเอาตรงนี้เสียบเข้าไปให้ตรงรูนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วดันนะครับ นี่ครับ จากนั้นผมจะใช้สลิงนะครับดูด พอดูเสร็จก็ดันขึ้นนะครับ เราซับดูนะครับ หัวมันออกนะครับผม จากนั้นเราดึงออกมานะครับเนี่ยหมึกในตลับมีแล้วนะครับคราวนี้เราซับดูเห็นไหมครับหมึกออกมาแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือตัว หัวสีนะครับผม นี่ครับมันจะมีรูอยู่นะครับเสียบให้ตรงรูนะครับแล้วก็ใช้มือดันนะครับผม นะครับมันก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้สลิงนะครับผมเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ เป็นของหัวสีนะครับประกบนะครับแล้วก็ดูดนะครับ สังเกตหมึกจะวิ่งมาตามสายนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูดให้ครบทุกสีเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม หมึกก็จะวิ่งมาตามสายนะครับ นี่นะครับเข้าเต็มสายนะครับ เราก็ดูดเลยนะครับผม หลังจากเรามั่นใจว่าน้ำหมึกเข้ามาเต็มสายแล้วนะครับเราเอาตัวนี้ขึ้นนะครับ มันจะกดสายทับไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้นะครับหมึกมันวิ่งย้อนเวลาเราถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับในลักษณะนี้นะครับ พอเราถอดออกมาเราก็มาซับดูนะครับ เนี่ยฮะ หมึกเริ่มมานะครับ แต่ถ้าดูอย่างนี้ก็แสดงว่าหัวไม่ตันแล้วนะครับแต่ถ้าปริ้นออกมาแล้วหมึกไม่ออกแสดงว่าหัวเสียนะครับ เราก็เอาใส่เข้าไปกดตลับลงนะครับกดแล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ลงนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะเปิดเครื่องดูนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะลองสั่งปริ้นดูนะครับว่าหัวพิมพ์มันจะใช้ได้ไหมนะภาวนาให้มันใช้ได้อย่างน้อยถ้ามันใช้ได้สักหัวเราเปลี่ยนอีกหัวมันก็คุ้มครับแต่ถ้ามันเสียทั้งสองหัวเลยมันก็ แพงนะครับค่าใช้จ่ายพอเราเปิดเครื่องมาไฟเขียวขึ้นนะครับแสดงว่าปกติถ้าไฟ alarm ขึ้นแสดงมีปัญหาหัวอาจจะชื้นหรือสกปรกเราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับผม วิธีนี้ใช้ได้กับ Canon หลายๆรุ่นนะครับแทบทุกรุ่นที่เป็นหัวแบบนี้ดีกว่าที่เป็น Canon นะครับผม ถ้าเราเช็คแล้วหัวมันไม่ออกหรือหัวมันขาดก็แสดงว่าหัวเสียนะครับเมื่อกี้เราล้างแล้วหัวมันไม่ตันแล้วนะครับผม Canon เนี่ยหัวพิมพ์กับตลับมันคือตัวเดียวกันนะครับ นะครับ ก็คืออันนี้คือหัวพิมพ์อันนี้คือตลับหมึกนะครับมันคือตัวเดียวกันถ้าเราเอาทิชชู่นะครับ ซับใต้หัวพิมพ์ในลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าเอาทิชชู่ซับใต้หัวพิมพ์ในลักษณะนี้ถ้าหัวมันออกครบนะครับแต่เวลาปริ้นไม่ออกก็แสดงว่าหัวพิมพ์มันเสียนะครับผม เดี๋ยวตัวเครื่องเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนมากลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ เอาไว้ปริ้นแบบงานพออ่านได้เฉยๆ ขอให้มันใช้ได้เถอะ อ๋อต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ จากที่ไม่ออกนะครับ หัวพิมพ์สีดำขาดนิดนึง แต่ถ้าตั้งค่าความละเอียดเนี่ยไม่มีผลเลยนะ ถึงไม่ตั้งค่าความละเอียดเดี๋ยวผมจะลองปริ้นแบบตัวหนังสือธรรมดาดูนะครับ ผมมองว่ามันพออ่านได้นะครับ คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้เน้นอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือแบบขอให้มันอ่านได้เพราะลูกค้าเอาไว้ปริ้นแบบเอาไว้อ่านเอกสารเอาไว้อ่านเอาไว้แบบงานเด็กงานพวกนี้ธรรมดานะครับ ถ้าไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนได้นะครับ ในลักษณะนี้นะผมคิดค่าใช้จ่ายลูกค้านะครับอยู่ที่ 300 บาทนะครับในการล้างหัวพิมพ์ พอเราสั่งปริ้นออกมานะครับ ดูตัวหนังสือเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ย มันก็ใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยมันไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ผมเห็นไหม นี่นะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้าโอเคไหมถ้าลูกค้าไม่โอเคก็ต้องเปลี่ยนถ้าลูกค้าโอเคก็ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเงินเป็นพันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ